สนับสนุนโดยใจเขาใจเราคือสิ่งที่เรายึดมั่น กรุงเทพประกันภัย
โอ้ เป็นอะไรมากไหมทำไมชอบไปถามไทย ห่วงใยเขาแล้วได้อะไร คนที่น่าสงสารควรเป็นฉันเองใช่ไหม ไม่เคยเข้าใจ ไม่เคยเปลี่ยน ทักทายไป อีกแล้ว ทำให้เขาลำบากใจ ซ้ำๆควรฉันควรจะลืม เจ็บแค่ไหนไม่เคยจะจำ กลับทำมันเรามีกันและกัน ดังเดิม ทำไมทำไมต้องฝืนไปเจอหน้าเขา รู้ก็รู้ว่าเสียเวลาเปล่าเขาไม่แค่ไม่รักกัน ทำไมนิสัยไม่ดีเป็นคนดื้อรั้น แค่กลั้นน้ำตายังไม่ไหว พบเขาก็มีแต่ปวดใจ ลืมไปหรือไงเขาไม่ใช่ของเรา โอ้โห ทักทายไป อีกแล้ว ทำให้เขาลำบากใจ ซ้ำๆควรฉันควรจะลืม เจ็บแค่ไหนไม่เคยจะจำ กลับทำมันเรามีกันและกัน ดังเดิม ทำไมทำไมต้องฝืนไปเจอหน้าเขา รู้ก็รู้ว่าเสียเวลาเปล่าเขาไม่แค่ไม่รักกัน ทำไมนิสัยไม่ดีเป็นคนดื้อ รั้น แค่กลั้นน้ำตายังไม่ไหว พบเขาก็มีแต่ปวดใจ ลืมไปหรือไงเขาไม่ใช่ของเรา แพ้ความต้องการของหัวใจ ยังเดิมเสมอ ทำไมต้องฝืนตัวเองไปเจอหน้าเขา รู้ก็รู้ว่าเสียเวลาเปล่า คงไม่แค่ไม่รักกัน ทำไมนิสัยไม่ดีเป็นคนดื้อรั้น แค่กลั้นน้ำตายังไม่ไหว ยิ่งพบยิ่งมีแต่ปวดใจ ควรจำเอาไว้ว่าความรักเรา จบแล้ว อย่าไปพบเธอให้ใจ ต้องช้ำเลย โอ้
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สวัสดีคัรับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Mango Garden นะครับผมวันนี้พิเศษอีกแล้วครับ
บ สวัสดีค่ะ
เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญนะครับ เป็นนักร้องหญิงเสียงนุ่มลึกกับกีตาร์คู่ใจนะครับพี่โรส ศิรินทิพย์นั่นเองครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เพลงที่จบไปเป็นอัลบั้มใหม่ผลงานล่าสุด
ใช่แล้วอัลบั้ม More Than นะคะ เป็นอัลบั้มที่ห้าของโรสแล้วค่ะ
ครับผม ครับผมเพลงที่จบไปชื่อว่า
ชื่อคนดื้อรั้นค่ะ
ฮะเนื้อหาเป็นยังไงครับผม
เนื้อหาก็จะพูดถึงความรักที่จบลงไปแล้ว แต่ว่า คนยังไม่ยอมจบ เออยังยังยึดติดอยู่กับความความทรงจำเก่าๆ
อืม
แล้วก็จะคอยแบบไปถามไถ่คนที่เลิกกับเราไปแล้วอะว่าแบบเป็นยังไงบ้างคอยแบบไปคุยทำเป็นเดินผ่านอะไรเงี้ย
อืม
เพลงนี้ก็จะเหมือนแบบจิตใต้สำนึกคอยคอยบอกว่าแบบเออเลิกดื้อได้แล้วล่ะ
ครับผม
มันไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่หยุดเถอะอะไรอย่างเงี้ย
เลิกเถอะ อืมครับผมความพิเศษของอัลบั้มนี้ อัลบั้มที่ห้าตลอดระยะเวลา
ค่ะ
แปด ปี
ค่ะ
ย้ำ
มัน
<laughs> จะปวด
มันมันนานมากแล้วเหรอเนี่ยเออทำไมรู้สึกเหมือนแค่ปีที่แล้วยังไงก็ไม่รู้
ถึงจะนานแต่ว่าเออใช่ไหม <laughs> รู้สึกว่าเป็นนักร้องใหม่อย่างนี้
ใช่ใช่ก็
อืม
เป็นอัลบั้มที่เรียกว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาได้พอสมควรแล้วเนาะก็
ครับผม
ถ้าตั้งแต่อัลบั้มแรกเนี่ยที่ผ่านมาก็จะเป็นเหมือนกับ เรา เรายังไม่รู้จักตัวเองแน่ชัดว่าเราชอบอะไรแบบไหน
อืม
แล้วก็เราก็จะเหมือนกับปล่อยให้พี่ๆเขาเขาดูแลทั้งหมดเลย แต่ว่าพอมาอัลบั้มนี้เนี่ยโรสก็จะเหมือนกับ
ครับผม
คิด คิดคอนเซ็ปต์ของอัลบั้มเองว่าแบบเอออยากจะให้เพลงแต่ละเพลงออกมาเป็นยังไง แล้วก็
อืม
เลือกโปรดิวเซอร์เองว่าแบบ
อืม
เพลงที่เราคิดเนี้ยน่าจะเหมาะกับโปรดิวเซอร์คนนี้ดูจากผลงานที่ผ่านมาของเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม ครับ
เลยได้มาเป็นเพลงทั้งหมดที่ในอัลบั้ม
อืมนั่นจึงเป็นที่มาว่าทำไมอัลบั้มนี้โปรดิวเซอร์เยอะมาก
เปลืองมากจริงๆค่ะใช้เยอะมาก
<laughs> ครับผม มีกี่คนมีใครยังไงบ้างครับ
ก็ตั้งแต่เพลงแรกเพลงเมื่อกี้นี้คนดื้อรั้นก็จะเป็นพี่แม็กซ์รันหรือว่าแม็กอาคาเปล่าเซเว่นนะคะ
อืม ครับผม
แล้วก็เพลงที่สอง
ฮะ
ถามมาได้ไงเนี่ยแอบดูอัลบั้มก่อน
เออ
นี่นะ
นี่
อัลบั้มที่ดูดีมีสกุลมีการใส่กระโปรงเกิดขึ้นในชีวิตด้วย
ครับผม นั่นน่ะสินั่นก็เราจะถามว่าลุคก็เปลี่ยนไปด้วย
นะ ใช่มีการติดขนตังขนขนตรงขนตาอะไรเงี้ย
อืม ครับผมเพราะว่าปกติจะเห็นพี่โรสเองเนี่ยจะแบบว่าเข้มเออ
ก็ ดูสบายสบายใช่ไหมเออดูแบบว่าแต่งตัวทะมัดทะแมงใช่ไหมเอ
ธรรมะทแมงใช่เห็นแอบเมาส์ว่าติดขนตาปลอม
อ ใช่จริงๆจริงๆหนักมากเลยไม่เคยคิดเลยว่าการเป็นผู้หญิงที่แบบสวย
ถนัดหรือเปล่า <laughs> ครับ สวยงาม
มันลำบากนะคะคือเวลากลับบ้านเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเส้นไหนจริงเส้นไหนปลอมเราดึงออกมาก็เออ
เออ อืม <laughs> เออเออเออ ไม่ชินเรียกว่าไม่ชินอืมอืม
ใช่หลุดกันเป็นยวงกลับมาที่โปรดิวเซอร์ใหม่
อ่าอ่าโปรดิวเซอร์
คนดื้อรั้นเนี่ยเป็นพี่แม็กซ์รันนะคะแล้วก็ถามมาได้ไงมีสองคนมีพี่โบ๊ทบานาน่าโบ๊ท
ครับ ครับ ฮะ
แล้วก็ พี่หนึ่งณรงค์วิทย์นี่เขียนเนื้ออ๋อเพลงที่สามไม่รู้จะเลือกใครอันนี้เป็นเพลงเพลงละคร
ครับผม อืม
ที่ ประกอบเรื่องแววมยุรานะคะแล้วก็
อ่ากำลังดังเลย
ใช่แล้วก็คิวปิดเนี่ยก็จะเป็นพี่โอเจเซเตอร์อ่าจะมาแต่งให้หมดเลยเนื้อร้องและทำนองใจเรามองเห็นกันร้องไห้ไม่เป็นแล้วก็แทบจะไม่ต้องคิดแล้วก็มีคนรักเธอสี่เพลงนี้จะเป็นพี่เหวินทีมของพี่เหวินเรืองกิจยงปิยกุลนะคะก็จะมีพวก
ครับผม ครับผม
พี่พี่ตุ๊กมนทวันแล้วก็จะมีพี่
อืม
ชื่อพี่ป้อมนะคะปัญญาประคุณปัญญาเนี่ย
ครับผม อืม
มาดูแลเนื้อร้องให้นะคะ
ตะกี้แอบเห็น เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างครับปล่อยออกมาแล้ว
ก็ ตอนนี้ยอดวิวประมาณร้อยล้านแล้วค่ะล้อเล่น
<laughs> ครับครับ
<laughs> ก็ผลตอบรับก็ก็เรียกว่ายังไงดีอ่ะมันเรา
อืม
premiere ในในเว็บไซต์มากกว่าจะในในแฟนเพจของเราเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ก็อาจจะยังมีคนดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่า
ครับ
เราก็หวังว่า Mango ที วี จะเปิดให้เราไปก่อน
เออเปิดเปิดเปิดครับไม่จะบอกว่าเห็น เอ็ม วี แล้วก็นึกถึงเพลงพี่โรสเองเนี่ยหลายๆเพลงอย่างก้อนหินก้อนนั้นก็จะเป็นอารมณ์แบบเหมือนเนี่ยพี่โรสจะนั่งข้างๆแล้วก็แบบเหมือนคอยให้กำลังใจตลอดเวลาเออ
อ๋อ เป่าหูเงี้ยเหรอเออเนี่ยฉากฉากนี้เลยนะฉากที่แบบนั่งนั่งปลอบน้องนั่งบอกน้องก็แบบเอ้ยเลิกเถอะน้องร้องอ่ะเนี่ยเนี่ยเอามือจับเงี้ย
ใช่ไหมเหมือนกัน อืม อ่าเออ
น่ะหยิกน้อง
หยิกน้องว่าตื่นเถิดเออ
น้องจะได้ร้องไห้ไง
อ๋อจะได้บีบน้ำตาออกมาได้เออ
น้ำตาไหลพรากๆเลยเออคือน้องร้องไห้ไม่ค่อยได้ไงเราก็เลย
ครับ
ทำเป็นปลอบจริงๆหยิกอยู่
อืมหยิกอยู่เกลียดแค้นน้องอะไรหรือเปล่า
เออหยิกอยู่ ใช่ไม่อยากให้น้องร้องไห้ให้ดูสมจริง
<laughs> เออ
ล้อเล่นนะคะล้อเล่น
ครับครับผมเนื้อหาแสดงเป็นไงบ้างครับ
เนื้อหาใน เอ็ม วี เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเนี่ยเขาเป็นอยู่ในโรงเรียน
อืม
บัลเล่ไม่ใช่บัลเล่ไม่แก้เลยอ่ะ
อืมอืมบัน เอ้ยไม่ไม่อ่ะอ่ะ
ไม่ทันไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทันไม่ทันเออเออ
บัลเล่คือเหมือนแต่ก่อนนางเอกเขาจะเป็นเป็นดาวไงแล้วก็เป็นแฟนกันกับพระเอกอะไรเงี้ยแล้วก็พอมีพอมีดาวดวงใหม่เข้ามาพระเอกก็แบบไปสนใจคนนั้นมากกว่านาง
อ่า อ่า ไปสนใจเขา นางก็น้อยใจไง
นางก็น้อยใจมากนางก็จะแบบคอยไป
เออ
เออตื้อนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วแบบโรสก็จะมาเป็นผีแบบเนี้ย
อืม เป็นจิตวิญญาณจิตใต้สำนึกว่าหยุดเถิด
อ่าเป็นใช่เธอเธอเลิกได้แล้วเขาไม่ได้รักเธอนะดูหน้าเขาสิเอื้อมมากเลยเออ
<laughs> เลอะเทอะเออ อืม นั่นแหละครับผม
เนี่ยหยิกกำลังหยิกอยู่เลยน้ำตาไหลเลยเออ
<laughs> ครับผมวันนี้เวลาน้อยมากจริงๆพี่โรสครับฝากอัลบั้มนิดนึงเลยฝากเลยจะติดตามได้ที่ไหนยังไงครับผม
ใช่เสียใจ ติดตามได้ที่กล้องไหนดีกล้องไหนดี
เอาเลยครับนั่นแหละครับ
โอเคก็อัลบั้ม Rose More Than นะคะสามารถสามารถดูรายละเอียดต่างๆหรือว่าพูดคุยกับ Rose ได้ที่แฟนเพจของ Rose เอง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โรสแฟนคลับ นะคะจะจำยากนิดนึงนะคะ
อืม
Rose Fan Club ก็ลองคลิกเข้าไปดูแล้วก็กดไลค์ได้หรือว่าจะสั่งอัลบั้มอะไรเงี้ยได้จากเว็บไซต์แฟนเพจของ
อืม อืม
Work Gang ด้วยก็คือ
ครับผม
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เวิร์กแก๊ง นะคะเข้าไป
อืม
ถ้าหาซื้อไม่ได้อย่างเงี้ยก็
ครับ
เข้าไปบอกเลยแล้วก็สั่งซื้อก็ส่งถึงบ้านพร้อมลายเซ็นโรสด้วย
นั่นสิเจ๋งตรงนี้แหละได้ลายเซ็นด้วยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆจริงๆมันเก๋มากนะคะฝากด้วยนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ
เออ ครับผม
ทุกๆคน
อืมรวมถึงมิวสิกวิดีโอก็ติดตามได้เหมือนกันใน Facebook ในเว็บไซต์ใน
ใช่ใช่ค่ะ
YouTube ก็มีแล้ว
ใช่ค่ะใน YouTube ก็มีด้วยหรือว่าติดตามในช่องของโรสด้วยโรส
อืม อืม
โรส ศิรินทิพย์ เอช นะคะ
อืมครับผมวันนี้ขอบคุณพี่โรสมากครับเวลาน้อยจริงๆขอบคุณมากๆครับเดี๋ยววันหลังมาเชิญมาใหม่แบบเต็มๆ
ขอบคุณมากด้วยเสียใจจังเลยไม่เป็นไรโอกาสหน้าจะมาใหม่ yeah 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 พูดคุยกันไม่นานสักประมาณสี่ชั่วโมงพอ
อ่า ดีเลยชอบมากนะครับผมโอเคครับแฟนๆนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับกับพี่โรส
โอเค
ศิรินทิพย์นั่นเองครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้าแขกรับเชิญยังไม่หมดนะครับมีเรื่องมาเซอร์ไพรส์ให้ได้ชมกันอีกเพียบเลยครับผม
ทักทายไป